10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ความหมายของเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน บุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินหมายถึง บุคคลที่บกพร่องหรือสูญเสียทางการได้ยิน เป็นเหตุให้ได้รับการฟังเสียงต่างๆได้ไม่ชัดเจน ตั้งแต่ระดับรุนแรงถึงระดับน้อย อาจแบ่งได้เป็น 2 ประเภทคือ เด็กหูหนวกและเด็กหูตึง เด็กหูหนวกหมายถึง เด็กที่สูญเสียการได้ยินมากจนไม่สามารถเข้าใจหรือใช้ภาษาพูดได้ หากได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษ และถ้าวัดระดับการได้ยินที่ 500 ถึง 2,000 จะมีการพูดตอบสนองของหูข้างที่ดีกว่า ต่อเสียงบริสุทธิ์ตั้งแต่ 91 เดซิเบลขึ้นไป เด็กหูตึง หมายถึงเด็กที่สูญเสียการได้ยินจนไม่สามารถเข้าใจคำพูดและการสนทนา ซึ่งจำแนกตามเกณฑ์การพิจารณาอัตราการของหูของสมาคมโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย โดยใช้ค่าเฉลี่ยการได้ยินที่ความถี่ 500 1,000 ถึง 2,000 ในหูข้างที่ดีกว่า เด็กหูตึงอาจแบ่งได้ตามระดับการได้ยินได้ 4 กลุ่มคือ ระดับที่ 1 มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง 26-40 เดซิเบล ระดับที่ 2 มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง 41-55 เดซิเบล ระดับที่ 3 มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง 56-70 เดซิเบล และระดับที่ 4 มีการได้ยินเฉลี่ยระหว่าง 71-90 เดซิเบล
เด็กหูตึงระดับที่ 1 26-40 เดซิเบล ตึงเล็กน้อย จะมีปัญหาในการรับฟังเสียงเบาๆ เช่น เสียงกระซิบหรือเสียงจากที่ไกลๆ เด็กกลุ่มนี้สามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติในห้องเรียนธรรมดาได้ หากมีที่นั่งเรียนที่สามารถมองเห็นครูและเพื่อนได้ดี หากมีเครื่องช่วยฟังที่เหมาะสมก็จะเป็นประโยชน์มาก เด็กหูตึงระดับที่ 2 41-55 เดซิเบล ตึงปานกลาง จะมีปัญหาในการฟังเสียงพูดคุยที่ดังในระดับปกติที่มีระยะห่าง 3-5 ฟุต และไม่เห็นหน้าผู้พูด ดังนั้นเมื่อพูดคุยด้วยเสียงธรรมดาก็จะไม่ได้ยินหรือได้ยินไม่ชัดจับใจความไม่ได้ นอกจากนี้มีปัญหาในการพูดเล็กน้อย เช่น พูดไม่ชัด ออกเสียงเพี้ยน พูดเสียงเบา หรือเสียงผิดปกติ เด็กหูตึงระดับที่ 3 56-70 เดซิเบล ตึงมาก มีปัญหาในการรับฟังและเข้าใจคำพูด เมื่อพูดคุยกันด้วยเสียงดังเต็มที่ ก็ยังไม่ได้ยิน มีปัญหาในการรับฟังเสียงหลายเสียงพร้อมกัน เช่น เสียงในห้อง มีพัฒนาการทางภาษาและการพูดช้ากว่าเด็กปกติ พูดไม่ชัด เสียงเพี้ยน บางคนไม่พูด เด็กหูตึงระดับที่ 4 71-90 เดซิเบล ตึงรุนแรง เป็นกลุ่มเด็กหูตึงระดับรุนแรง จึงมีปัญหาในการรับฟังเสียงและการเข้าใจคำพูดอย่างมาก เด็กจะสามารถได้ยินเฉพาะเสียงที่ดังใกล้หูในระยะทาง 1 ฟุต ต้องตะโกนหรือใช้เครื่องขยายเสียงจึงจะได้ยิน เด็กกลุ่มนี้แม้จะใช้เครื่องช่วยฟังก็มีปัญหาในการแยกเสียง อาจแยกเสียงสระได้ แต่แยกเสียงพยัญชนะได้ยาก มักพูดไม่ชัด และมีความผิดปกติ บางคนไม่พูด เด็กหูตึงที่พบในโรงเรียนปกติ โดยที่ทางโรงเรียนรับเข้าไปโดยไม่ทราบปัญหานั้น มักเป็นเด็กหูตึงในระดับที่ 1 หรืออย่างมากก็ระดับที่ 2 สำหรับเด็กหูตึงในระดับที่ 3 และระดับที่ 4 มีไม่มากในระดับประถมศึกษาหรือมัธยมศึกษา ยกเว้นในกรณีที่หูตึงภายหลัง คือ สูญเสียการได้ยินขณะอยู่ในโรงเรียน สำหรับในระดับปฐมวัยนั้น โอกาสที่จะพบนั้นเป็นไปได้ทั้ง 4 กลุ่ม
การจัดการศึกษาสำหรับเด็กบกพร่องทางการได้ยิน เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้น โดยทั่วไปเชื่อว่า มีชีวิตที่เสียเปรียบมากในสังคม ที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับภาษาและการสื่อสาร เด็กจะมีปัญหาทางภาษาและการพูดมาก เนื่องจากสภาพการได้ยินมีความบกพร่อง การแสดงออกทางอารมณ์ของเด็กจะใช้พฤติกรรมทางกายเป็นสื่อแสดงออกมา การเรียน การปรับตัว การสังคม และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจะด้อยกว่าเด็กปกติ เนื่องจากไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการสื่อสารได้เหมือนคนอื่น เด็กที่มีพัฒนาการทางภาษาช้า แต่ความสามารถทางสติปัญญาเท่าเด็กปกติทุกอย่าง เพียงแต่มีข้อจำกัดทางภาษา จึงทำให้ดูเหมือนว่าเด็กด้อยกว่าเด็กอื่นๆทั่วไป การปรับตัวแตกต่างไปจากเด็กปกติ บางครั้งดูโดดเดี่ยว เหงาหงอย ดังนั้น ในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กบกพร่องทางการได้ยิน ควรมีลักษณะของหลักสูตรและการสอนที่สามารถใช้ร่วมกับหลักสูตรของเด็กปกติได้ แต่ต้องมีการปรับในเรื่องของจุดประสงค์และการวัดผลประเมินผล สำหรับการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นประเภทหูตึงหรือหูหนวกก็ตาม จำเป็นต้องสอนให้เด็กได้มีโอกาสฝึกพูด เด็กทุกคนต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการพูด ดังนั้น ในการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ควรครอบคลุมการฝึกฝนเด็กในด้านต่างๆ คือ 1. การฝึกฟัง การฝึกฟังเป็นวิธีการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้รู้จักฟังโดยมีเป้าหมายหลัก 3 ประการคือ ประการแรก ให้รู้จักเสียงที่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม รวมทั้งเสียงที่เป็นการพูดในสิ่งแวดล้อมต่างๆของเด็ก ประการที่ 2 ให้แยกเสียงที่คละกันในสิ่งแวดล้อมได้ ซึ่งควรฝึกเด็กเมื่อเด็กอายุได้ 3 ขวบ และประการที่ 3 ให้แยกเสียงพูดได้ว่าเป็นเสียงเช่นไรหรือเสียงใคร 2. การฝึกอ่านคำพูด การฝึกอ่านคำพูดเป็นการฝึกอ่านริมฝีปาก หรือการเคลื่อนไหวริมฝีปากของผู้พูด เพื่อให้เข้าใจความหมายตรงกัน 3. ภาษามือและการสะกดนิ้วมือ เป็นวิธีดั้งเดิมที่เริ่มมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 และยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ภาษามือมีข้อดีคือ สามารถสื่อความหมายได้รวดเร็ว และเป็นที่เข้าใจของคนหูหนวกได้โดยสะดวก และ 4. การสื่อสารระบบรวม และท่าแนะคำพูด เป็นการสอนคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในปัจจุบัน โดยไม่ได้เน้นถึงการฝึกฟัง หรือภาษามืออย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนในอดีต แต่พยายามจะใช้หลายๆระบบรวมกัน วิธีสอนเด็กที่บกพร่องทางการได้ยิน เวลาพูดควรให้เด็กเห็นหน้าครู เพราะเด็กต้องอ่านคำพูด และควรสรุปประเด็นข้อความสำคัญสั้นๆลงบนกระดาษคำสั่งการบ้าน เพื่อให้เด็กเข้าใจง่าย ในการบรรยายควรเขียนเรื่องลงบนกระดานทุกครั้ง จะทำให้เด็กเข้าใจครู ถึงสิ่งที่กำลังพูดถึง ว่าพูดถึงเรื่องอะไร ควรมีเอกสารประกอบการสอนทุกครั้ง สรุปใจความสำคัญ หากมีการถามตอบ ก็ควรอ่านซ้ำ ควรสรุปประเด็นการอภิปรายทุกครั้ง หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ จะต้องเขียนบอกเด็กให้ชัดเจน และตรวจสอบทุกครั้งว่าเข้าใจเรื่องที่สอนหรือไม่ หรือให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม ก็ควรตรวจสอบเครื่องช่วยฟังว่าทำงานหรือไม่ การช่วยเหลือเด็กบกพร่องทางการได้ยินในชั้นเรียนปกติ สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินส่วนใหญ่ที่เข้าเรียนรวมในชั้นเรียนปกติได้นั้น จะมีความบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มหูตึง ดังนั้น การให้การช่วยเหลือเพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถเรียนรู้และประสบความสำเร็จในการเรียนรวม ควรปฏิบัติดังนี้ 1. จัดให้เด็กนั่งในบริเวณที่รับฟังการสอนของครูได้ชัดเจน 2. พยายามลดการรบกวนทางด้านเสียงและด้านการเห็นให้เหลือน้อยที่สุด 3. พยายามพูดให้เป็นปกติและเป็นธรรมชาติ 4. ต้องแน่ใจว่านักเรียนที่บกพร่องทางการได้ยินมองเห็นหน้า 5. พยายามหาทางให้เด็กได้พูดบ่อยๆ เนื่องจากเด็กพยายามไม่เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง 6. พยายามเรียกให้เด็กตอบคำถามหรือพูด เพื่อทดสอบความเข้าใจของเด็กเป็นรายบุคคล 7. ต้องให้กำลังใจเด็กในการถามคำถาม ถ้าจะอธิบายซ้ำต้องอธิบายใหม่โดยใช้คำพูดที่แตกต่างออกไปจากการถามครั้งแรก จะช่วยให้เด็กเข้าใจได้ดีขึ้น และ 8. ใช้สื่ออุปกรณ์ในการสอนให้มาก ในการสรุปบทเรียน ครูต้องเขียนกระดานดำสรุปบทเรียนให้เด็กได้อ่านและบันทึกไว้ สื่อสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคคลที่บกพร่องทางการได้ยิน บัตรภาพผลไม้ ใช้ในการสอนเด็กในด้านการสื่อสาร สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้น สามารถให้เด็กได้เห็นภาพผลไม้ เพื่อที่จะฝึกการทำภาษามือได้ถูกต้อง การใช้บัตรภาพในการสอนนั้น เพื่อช่วยให้เด็กในด้านการสื่อสารทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านการสื่อสารที่ดีขึ้น บล็อกรูปทรงเรขาเรียงสี ใช้สำหรับสอนเด็กในการฝึกพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้น สามารถสอนเรื่องรูปทรงและสีเป็นภาษามือควบคู่กันไป พร้อมกับการฝึกพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย เพื่อฝึกการใส่บล็อกให้ตรงตามรูปทรง ฝึกทักษะการใช้มือ หรือฝึกการใช้มือให้สัมพันธ์กับสายตา ให้เด็กฝึกการสังเกตและแยกแยะชิ้นส่วนต่างๆ และนำมาจัดเรียงในถาดอย่างถูกต้อง เรียนรู้เรื่องความแตกต่างของขนาดสี รูปทรง การจัดกลุ่ม จำนวน และการเรียงลำดับชิ้นส่วน ยังนำไปต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรงขึ้น
บล็อกรูปสัตว์ ใช้สำหรับการสอนเด็กในด้านพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถสอนในเรื่องภาษามือในการสื่อสารเกี่ยวกับสัตว์ เพื่อฝึกการใส่บล็อกให้ตรงตามรูปภาพ ฝึกทักษะการใช้มือหรือฝึกทักษะใช้มือให้สัมพันธ์กับสายตา ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรงขึ้น ลูกปัดสารพัดสี ใช้สำหรับสอนเด็กในด้านพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถสอนในเรื่องของสี เป็นภาษามือเพื่อเติมด้วย เพื่อให้เด็กฝึกร้อยใส่เชือก ฝึกทักษะการใช้มือ การออกกำลังกายท่อนแขน หรือฝึกทักษะการใช้มือให้สัมพันธ์กับสายตา ช่วยให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนสี ฝึกสมาธิให้สัมพันธ์กับการมองเห็น ฝึกความเป็นระเบียบ ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมีพัฒนาการที่แข็งแรงขึ้น บัตรภาพตัวเลข ใช้สำหรับสอนในด้านวิชาการ สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สามารถสอนภาษามือ ตัวเลข ใช้สำหรับการสื่อสารและเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อฝึกทักษะการเรียนรู้เรื่องคณิตศาสตร์ การรู้จักตัวเลข รู้ค่าของตัวเลข ช่วยทำให้มีพัฒนาการด้านวิชาที่ดีขึ้น